เธอเธอมาดูมังกรบ้านเราไหมเนี่ย
<laughs> กลายเป็นงูดินไปแล้วอาจารย์ <laughs> เจอเจนุ่นเลยกลายเป็นงูดินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกกฎนะกฎของร้านสักเลยนะ
ครับ
กฎร้านสักก็คือว่าช่างสักก็ต้องห้ามจีบลูกค้าสมภารต้องไม่กินไก่วัดอันนี้คือแบบมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นกฎหรอกแต่มันแบบว่ามันเป็นผลเสียแบบว่าหลายๆอย่างนะเราทำงานอยู่ในร้านสักหรือว่าจะอะไรก็ก็ตามอ่ะ
มันเจ็บนะพวกมึง ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าลอง เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เอาเข็มมาแทงบนร่างกาย มันเจ็บมันเฟี้ยวเลย แต่มันต้องมีความอดทน
เออก็สวัสดีครับผม ก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับก็อันนี้ก็เป็นของน้องนุ่นอีกแล้วนะครับ อันนี้ อี พี ที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ไอ้นุ่นมันหลับไปแล้วยาชาดีจัดนะ
ครับ
แล้วมึงมานั่งทำไม เอ้า
มานั่งเป็นกำลังใจให้น้องเขาไง
อ๋อ นั่นแหละ
กลัวน้องเขาเจ็บ
ดูลูกค้าผู้ชายสักไม่มาลงมานั่งนี้ เออ รอบนี้จะลงเป็นสีเอ่อสีสีฟ้านะครับสีโทนเย็น รอบนี้เน้นสีฟ้าลงเป็นเกล็ดมังกรแล้วก็ ดอกซากุระใบซากุระตอนนี้ลงใบซากุระอยู่ รอบนี้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ลงช่วงเนี้ย ช่วงช่วงนี้สีฟ้าเป็นสีโทนเย็นทั้งหมดนะ
ผมจะสักมังกรบ้างเนี่ยได้ไหมอาจารย์
ทำไมถึงอยากสักมังกร
ก็เห็นน้องเขาสักแล้วสวยอะ
เนี่ยมึงมันอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกกฎนะกฎของร้านสักเลยนะ
ครับ
กฎร้านสักก็คือว่าช่างสักก็ต้องห้ามจีบลูกค้าสมภารต้องไม่กินไก่วัดอันนี้คือแบบมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นกฎหรอกแต่มันแบบว่ามันเป็นผลเสียแบบว่าหลายๆอย่างนะเราทำงานอยู่ในร้านสักหรือว่าจะอะไรก็ก็ตามคือหนึ่งแล้วถ้าวันหนึ่งเลิกกันเนี้ย
ครับ
ลายสมมติลายสักเต็มหลังมันจะไม่เสร็จแล้ว
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงไม่เสร็จ
ทำไมครับ
อ้าว ลูกค้าก็ไม่กล้ามาสักไง อย่างสมมุติว่ามึงจีบลูกค้าใช่ไหมกูเป็นช่างสักนะเนี่ยเนี่ยสมมติอารมณ์เนี้ยมึงทำงานอยู่ในร้านสักแล้วมึงจีบลูกค้า
อ๋อ
แล้วก็แบบว่าคบหากันรักกัน ก็มาสักเรื่อยๆจนได้ครึ่งหนึ่งเนี้ยอยู่ดีเลิกกันไป พอเลิกกันไปคิดว่าวันนั้นน่ะ ลูกค้าจะกล้ามาสักไหม
อืมไม่รู้เลยครับ
เออใช่ไหมก็เขาก็ต้องไม่กล้ามาสักก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่กล้ากลับมา
ครับ
งานก็จะไม่เสร็จ ก็จะไปต่อร้านอื่นกันซะส่วนใหญ่นะ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะที่จะเป็นแบบนั้นนะหรือว่าคิดว่าไง
ผมก็เห็นด้วยแหละ ผมก็ไม่อะไรหรอกก็มาให้กำลังใจน้องเขา
<laughs> อันนั้นก็ดีก็เป็นเรื่องดี ให้กำลังใจเฉย
แต่งานน้องเขาสวยจริงอาจารย์เนี่ย อาจารย์น่าจะเอาไปโชว์หน้าบูธนะ
เอาไปประกวดอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
น้องมันก็ติดงานติดอะไรลูกค้าบางคนไม่ว่างไม่เหมือนกันไง อย่างที่ไอ้นุ่นที่ไปที่พัทยาเงี้ยที่ไปหาเราคือไอ้นุ่นบ้านมันอยู่นั่นพอดีไง
อืม อืม
มันก็ไปหาเราได้ อันนี้นุ่นมัน มันนั่งรถเมล์มาเนี่ย
อืม
ที่มาเนี่ยมันมาสักทุกรอบอะที่เห็นมันมาสักนั่งรถเมล์มา
แต่ยอมรับจริงๆน้องเขาอดทนความอดทนผมนับถือ ผมเป็นผู้ชายผมเห็นแล้วผมยังเสียวเลย
อะไรนะ
เสียวหมายถึงว่าเสียวเสียวโดนว่าความเจ็บอย่างเงี้ยเออ
โอเค อ๋อ ไอ้สัส แล้วกฎ กฎที่สองของการเป็นช่างสักนะ
ครับ
อย่างที่มึงถาม ว่าแบบ ที่เคยถามว่าทำไมร้านนี้เขาสักไม่สวยเขาแบบ ราคาแพงที่เคยถามอ่ะ
อืม
คือ อย่าไปเสือกเรื่องของเขา เข้าใจว่า
ครับ
เขาจะยังไงก็เออมันก็งานของเขาเขาจะเป็นยังไง เขาจะสวยไม่สวยมันเราไม่เกี่ยวกับเรา ไม่ต้องไปสงสัยเขาหรอก เขาบางทีเขาอาจจะไม่ถนัดงานแบบนั้นไง บางช่างแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยไม่ต้องไปนินทาคนอื่น แบบบางทีเราอาจจะ ไม่เข้าใจไงบางทีเราเห็นในรูป การมองในรูปเงี้ยอาจจะ บางคนอ่ะเขาถ่ายรูปอาจจะถ่ายรูปไม่สวยก็ได้อาจจะ แต่งตรงนี้มากเกินไปตรงนั้นมากเกินไปอะไรเงี้ย มันมีหลายหลายอย่างเรามองแค่ในรูปเราไม่ได้มองตัวจริงไง บางทีในรูปบางร้านเนี่ยบางบางรูปสวยมาก อันจริงไม่สวยก็ยังมีบางจริงอันในรูปไม่สวยไปดูจริงๆสวยมันก็มีมันแตกต่างกัน
ครับ
เราอย่าอย่าไปตัดสินอย่าไปไป สงสัยไปด่าไปอะไรกันอย่างเงี้ยพวกเรื่องพวกเนี้ย มันไม่ดีเพราะว่าพวกเรามันถึงกันหมดอยู่แล้วพวกร้านสักอะ ทุกงานอะทุกงานสักอะที่มองว่ามันก็สวยหมดแหละ แต่ว่ามันแค่มันสวยในแบบของใครแค่นั้นเอง ความสวยอ่ะมันสวยในลูกค้าชอบก็พอใจแล้วก็ ลูกค้าชอบก็คือโอเคแล้วแหละ สวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างพวกผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ชอบลายเผาที่ที่มึงสักอยู่เขาก็มองว่าไม่สวยเพราะเขาดูไม่ออก
ครับ ครับ
ว่ามันคืออะไรมันเป็นมายังไงอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
แต่สมมุติว่าถ้าเราชอบเงี้ยเราก็จะมองออกว่าเออเฮ้ยมันสวยเว้ยมันละเอียดเว้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างเองไม่ชอบลายญี่ปุ่นอย่างเงี้ย แบบ สมมุตินะสมมุติว่าไม่ชอบลายญี่ปุ่นก็จะมองว่า มันซ้ำหรือมัน คนสักเยอะมันอะไรอย่างนี้บางคนแบบ ไม่เหมือนกัน ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างสเปคผู้หญิงของเองเนี้ย
ครับ
เออเองชอบสาวประเภทสองใช่ไหมล่ะ
เออไม่ใช่เอ้ย
อ๋อ
ผมชอบผู้หญิงดิ
อ๋อเออเออ เองชอบผู้หญิงอ้วนอย่างเงี้ยนะสเปคก็จะเหมือนกันละ
ฮะ ไม่ใช่อ้วนแค่อวบพอ
อ๋อ
<laughs> อ้วนเกินก็ไม่ไหว
เออนะ เออสเปคแต่ละคนก็เหมือนก็คล้ายๆกันเลยแหละ การมองของเรามันมันต่างกันไงการมองของแต่ละคนมุมมองความคิด
ครับ
อย่างที่ถามวันนั้นนะที่มีคนมาคอมเมนต์ ที่มีคนมาคอมเมนต์ของกูอะว่า ทำไมไม่ไปตอบโต้เขาอะไรเงี้ย
ครับ
เออก็มีคนมาเม้นด่าเราใช่ไหมว่าเราสัก
ครับ
ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาคนนั้นน่ะดูทรงแล้ว ถามเราเราไปดูเขาอะ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาเขามีรอยสักในตัวไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรอก เขาไม่รู้ไงที่เขาเม้นเพราะเขาไม่รู้ไงเพราะเขาไม่เคยไง
ครับ
ไม่เคยสักมาก่อนเขาไม่มีความรู้ในเรื่องเรื่องพวกเนี้ย เขาเม้นเพราะเขาไม่รู้บางคนอะ เราจะไปตัดสินเขาว่าเขาแบบ มาด่าเรามันก็บางทีมันก็ไม่ใช่เราอยู่นิ่งๆดีกว่า เดี๋ยวเขาโตเขารู้เขาก็จะ อาจจะกลับมาขอโทษเราก็ได้ อาจจะไปลบเม้นต์อะไรเงี้ยบางทีเขารู้เขาจะ บางทีคนเม้นต์ก็แบบว่าเราก็อาจจะไม่รู้อารมณ์คนเม้นต์ก็ได้
ครับ
บางทีโทรศัพท์เขาอาจจะแบบภาพ เบลอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคนใช้โทรศัพท์แต่รุ่นก็ไม่เหมือนกันอีกใช่ไหมพวกนี้มันละเอียดอ่อนซับซ้อนไปหมด ยุคสมัย อันนี้ก็ ดูกันเพลินๆนะครับ ผมก็คุยไปเรื่อยนะ มีอะไรจะบอก เอฟ ซี คนดูไหม
บอกเหรอ บอกอะไรดีอะ ก็อยากฝากถึง เอฟ ซี ฝากถึงคนดูนะครับว่าไม่อยากให้ เอารอยสักมาวัดค่าความเป็นคนกันนะ
เฮ้ย
คือมันเป็นความความชอบของแต่ละคนนะผมว่า
นี่ โอ้โห
อย่างอย่างคุณแบบว่ามีตังค์อย่างเงี้ยคุณก็แบบว่าเอาตังค์ไปซื้อหวยอ่ะเอาตังค์ไป ซื้อรถเอาตังค์ไปซื้อนู่นซื้อนี่คือแบบเอออันนี้คือความชอบของคุณแต่ว่า ผมชอบแบบว่าคนชอบทางเนี้ยเขาก็จะเออเขาเขาก็จะ มาทางนี้
อือหือ
คือ
เออเอาไปต่อ
ผมไม่อยากให้แบบว่า
มาบูลลี่กันเนี่ย
อ่าแบบว่าคนมีรอยสักมันไม่ดีคือแบบว่าสมัยนี้มัน โลกออนไลน์มันกว้างครับ ก็
เออ
ก็อยากให้เปิดใจ เผลอๆแบบในอนาคตคุณอยากจะสักเองก็ได้มันก็เป็นไปได้นะครับ
เออ คนมันเท่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
รอยสักมันไม่ได้ทำให้คุณค่าความเป็นคนในตัวคุณมันแบบว่าไงลดน้อยลงมันผมว่ามันอยู่ที่การกระทำมากกว่าทุกทุกอย่าง
อืม โอ้โห ไปจำมาจากไหนเนี่ย เออเหมือนท่องบทกวีเลยเนี่ยเหมือนอ่านสคริปต์มาเลยเนี่ย
ไม่ <laughs> เอาก็มันออกมาจากใจไง
เออ เธอเธอมาดูมังกรบ้านเราไหมเนี่ย
<laughs> กลายเป็นงูดินไปแล้วอาจารย์ <laughs> เจอเจนุ่นเลยกลายเป็นงูดินแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จของรอบนี้กันครับว่าจะได้เยอะแค่ไหน
มันเจ็บนะพวกมึง ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าลองเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเอาเข็มมาแทงบนร่างกายมันเจ็บมันเฟี้ยวเลยแต่มันต้องมีความอดทนโคตรเจ็บโคตรทรมานกว่าแพ้จะกลายเป็นลวดลายศิลปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงก็อย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ ปฏิหารย์เป็นแฟน แค่อยากมันไม่พอมึงยังต้องมีใจรักมันการสักมันงดงามแต่มันติดตัวมึงอีกนานใครอาจมองไม่ดีแต่คนไม่ดีดูที่ตัวเราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงก็อย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ
อ่ะรอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับรอบนี้ผมก็ลงสีฟ้าที่ตัวมังกรนะครับตั้งแต่นี่มาเลย ไล่นี่มาแล้วก็มาลงนี่แล้วก็จะมีขามังกรเป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับ นี่มีขามังกรแล้วก็มีมือมังกรตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับวันนี้ก็เน้นสีฟ้านะครับแล้วก็จะมี พวกเล็กๆน้อยๆที่หน้าหน้าคาบุกิจะมีปากมีพวกดอกไม้ดอกไอ ดอกซากุระ ดอกซากุระนี่ที่จริงจะเป็นสีชมพูแต่อันนี้ผมทำเป็นสีฟ้านะครับเพราะว่า ไอ้หน้ากากเนี่ยมันเป็นสีแดงถ้าทำเป็นสีชมพูสีมันจะใกล้กันมากเกินไปนะ ผมก็เลยตัดด้วยสีฟ้าให้มันให้มันเด่นขึ้นมาให้มันสีมันคู่ตรงข้ามกันนะครับ กลัวว่ามันจะเด่นมากเกินไปส่วน ก็ รอบนี้ก็เออประมาณนี้ ก็จะมีสีเหลือง สีเหลืองตรง ตรงไอ้เกล็ดแข็งตรงตรงเท้ามังกรสองข้าง แล้วก็เขาสีเหลืองที่เป็นเขาในรอบนี้นะก็ประมาณนี้ครับรอบนี้ส่วนรอบหน้าก็น่าจะเสร็จแล้วรอบหน้าก็น่าจะเป็นครีบ ครีบแล้วก็จะมีท้องท้องมังกรตรงนี้ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ แล้วก็อาจจะมีเกล็ดตรงนี้ให้มันเชื่อมต่อกันตอนนี้มันยังไม่ค่อยเชื่อมก่อต่อนะตรงก้นแล้วก็จะมีตรงเนี้ย แถวๆเนี้ยแล้วก็หน้านี้ รอบหน้าก็เหลือเยอะอยู่ แต่ก็รอบหน้าก็น่าจะเสร็จครับแล้วก็จะมีช่วงตัวมังกรตรงนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะ ตรงนี้จะเป็นตัวมังกรคอมังกรต่อไปตรงนี้นะ นี่ แล้วก็จะเป็นครีบ ครีบที่ยังไม่ได้ทำ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกดอกไม้ใบหญ้าอะไรพวกนี้ นิดๆหน่อยๆเหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ผมดูนะ แล้วก็จะมีพวกงานแก้ที่ไว้ลงในรอบหน้าพวกยันพวกนี้อ่ะก็จะหายไป พวกนี้อันนี้ มันตั้งแต่หกปีที่แล้วได้มั้งห้าหกปีที่แล้วเนี่ย มันยันมันเข้มจัดนะ อันนี้เป็นงานแก้นะบอกไว้ก่อน ใครที่ไม่ได้ดู อี พี แรกๆก็ถ้ามาดู อี พี นี้ก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นงานแก้นะ ก็อนาคตน้องนุ่นก็จะมีเติมด้านหน้า หน้าขา มาถึงเอวอะไรประมาณนี้แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นรูปอะไรนะ มีแน่นอนอยู่แล้วเพราะ ใจบงการ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
แค่อยากมันไม่พอ มึงยังต้องมีใจรักมัน การสักมันงดงาม แต่มันติดตัวมึงอีกนาน ใครอาจมองไม่ดี แต่คนไม่ดีดูที่ตัว เราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างก ที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงก็อย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ วันนี้อาจเป็นแฟน